คุณผู้ฟังครับ ยามที่คุณเหนื่อยล้าจากการทำงาน กลับมาถึงบ้าน แล้วเห็นเจ้าสี่ขาตัวน้อย วิ่งกระดิกหางเข้ามาต้อนรับ แววตาของมันที่มองมาที่คุณอย่างเทิดทูนบูชา เหมือนคุณเป็นโลกทั้งใบของมัน วินาทีนั้น ความเหนื่อยหายไปเป็นปลิดทิ้งใช่ไหมครับ แต่คุณเคยฉุกคิดไหมว่า นอกจากการเป็นเพื่อนคลายเหงาแล้ว สุนัขบางตัวที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะพกพาของดีติดตัวมาด้วย โบราณท่านว่า หมาดีจะค้ำจุนเจ้าของ หมามงคลจะเรียกทรัพย์เข้าบ้าน วันนี้เราจะมาเปิดตำราดูกันครับว่า สุนัขที่คุณกอดอยู่ทุกวันเป็นหนึ่งในสุนัขให้โชคหรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่ในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องของสุนัขหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าน้องหมานั้น อยู่คู่กับสังคมไทยมานานนับพันปีครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะสัตว์เลี้ยงเฝ้าบ้าน แต่ในฐานะบริวารผู้ซื่อสัตย์ ในตำนานพื้นบ้านและวรรณคดีไทย เรามักจะเห็นสุนัขปรากฏตัวในบทบาทของผู้ช่วยพระเอก หรือแม้แต่ในพุทธประวัติ ก็มีการกล่าวถึงสุนัขในแง่มุมของความกตัญญู คนโบราณท่านช่างสังเกตครับ ท่านเฝ้าดูพฤติกรรมและลักษณะทางกายภาพของสุนัข จนตกผลึกออกมาเป็นตำราดูลักษณะสุนัข คล้ายๆกับตำราแมวไทย ทำไมต้องดูลักษณะ เพราะคนโบราณเชื่อว่า สัตว์แต่ละตัวมีธาตุและพลังงานประจำตัว สุนัขบางตัวเลี้ยงแล้วเจ้าของเจริญรุ่งเรืองค้าขายดี สุนัขบางตัวเลี้ยงแล้ว โจรขโมยไม่กล้าขึ้นบ้าน ไม่ใช่แค่ดุ แต่เพราะมีบารมี และสุนัขบางตัวเปรียบเสมือนถุงเงินถุงทองเคลื่อนที่ วันนี้ผมได้คัดเลือก 5 ลักษณะสุนัขให้โชคที่โดดเด่น และเป็นที่ยอมรับกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นหมาพันธุ์ต่างประเทศราคาแพง หมาไทยหลังอาน หมาพันทาง หรือหมาวัดข้างบ้าน ก็อาจจะเป็นพญาหมาที่ซ่อนรูปอยู่ก็ได้ เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละลักษณะ ตั้งแต่สีขนปลายหาง ไปจนถึงนิสัยใจคอ เริ่มจากลักษณะแรกที่ว่ากันว่าหายาก และเป็นมงคลสูงสุด สุนัขที่มีร่างกายสีหนึ่ง แต่มีจุดเด่นที่หางเป็นอีกสีหนึ่ง ลักษณะนี้เรียกว่าอะไร และจะช่วยเสริมดวงด้านไหน เตรียมตัวไปสำรวจลักษณะแรกกันในตอนที่สอง จากที่เราเกริ่นไปในตอนแรกว่า หมาไทยธรรมดาอาจมีของดีซ่อนอยู่ จากตอนที่หนึ่งเรามาเริ่มกันที่ลักษณะแรกที่ถือว่าเป็นของหายากและเป็นมงคลยิ่ง นั่นคือ สุนัขกายนพเก้า หรือบางตำราเรียกว่า ย้อนเกล็ดในรูปแบบสีขน ลักษณะแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตคือ สุนัขที่มีลำตัวสีขาวปลอด แต่ที่ปลายหางเป็นสีดอกเลาหรือสีด่างครับ โบราณท่านเรียกลักษณะนี้ว่านพเก้า หรือบางทีก็เปรียบเปรยเป็นว่าเหมือนม้าแก้วของจักรพรรดิ ทำไมต้องตัวขาวหางดอก สีขาวเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ ความสะอาด และเทพเทวดา ส่วนหางที่เป็นสีดอกเลา ซึ่งคือสีเทาขุ่นหรือมีแต้มสี เปรียบเสมือนพู่จามรี หรือแส้ปัดรังควาน ความเชื่อระบุว่าบ้านไหนเลี้ยงสุนัขลักษณะนี้ จะเปรียบเสมือนมียันต์กันภัยเดินได้ สิ่งอัปมงคล ภูตผีปีศาจ หรือลมเพลเพลมพัด จะไม่กล้าเข้ามาในเขตบ้าน เพราะหางของเจ้าตูบตัวนี้ เวลาแกว่งไปมาจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
นอกจากเรื่องกันภัยแล้ว ในแง่ของโชคลาภ สุนัขตัวขาวหางดอก ยังเชื่อว่าจะนำพาความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาให้เจ้าของ ใครที่รับราชการหรือทำงานที่ต้องเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ถ้าได้เลี้ยงสุนัขลักษณะนี้ ท่านว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มีบริวารเกรงขาม เหมือนกับสีขาวที่ดูสง่างามนั่นเองครับ แต่ถ้าหาแบบตัวขาวล้วนไม่ได้ล่ะ ตำรายังอนุโลมไปถึงสุนัขที่มีหางดอก หรือหางที่มีสีขาวที่ปลายสุด เหมือนพู่กันจุ่มสีขาวในสุนัขสีเข้ม ลักษณะนี้เรียกว่า หางดอกทอกผ้า เชื่อว่าเป็นสุนัขที่ขยันขันแข็ง จะกระตุ้นให้คนในบ้านขยันทำมาหากิน ไม่เกียจคร้าน และเมื่อขยัน เงินทองก็ย่อมไหลมาเทมา ลองกลับไปดูหางเจ้าตูบที่บ้านนะครับ ว่ามีแต้มสีขาวๆ หรือมีลักษณะแปลกตาแบบนี้ไหม ถ้ามี ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณมีผู้พิทักษ์ความเจริญก้าวหน้าอยู่ข้างกายแล้ว แต่ถ้าหมาที่บ้านคุณไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่หางดอก อย่าเพิ่งน้อยใจครับ เพราะลักษณะที่สองที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ เป็นลักษณะที่ดูขลังและน่าเกรงขามมาก สุนัขที่มีดวงตาพิเศษ มองเห็นในสิ่งที่คนไม่เห็น และเฝ้าทรัพย์สมบัติได้ดีที่สุด นั่นคือสุนัขสี่ตา มันจะมีสี่ตาได้อย่างไร ไปไขปริศนากันในตอนที่ 3 ครับ ผ่านเรื่องหางดอกกันไปแล้ว มาถึงลักษณะที่สองที่หลายคนอาจจะเคยเห็นบ่อยๆ แต่อาจไม่รู้ความหมาย นั่นคือ หมาสี่ตาครับ คำว่าสี่ตาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าน้องหมามีลูกตาโผล่มาสี่ลูกนะครับ ถ้าแบบนั้นคงเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว แต่หมายถึงสุนัขที่มีจุดสีอ่อน สีน้ำตาล สีทอง หรือสีเหลือง แต้มอยู่เหนือคิ้วทั้งสองข้าง โดยมากมักจะพบในสุนัขที่มีลำตัวสีดำหรือสีเข้ม จุดสองจุดนี้เมื่อมองไกลๆ หรือมองในที่มืด จะดูเหมือนดวงตาคู่ที่สอง ทำให้มันดูเหมือนมีสี่ตา และเปิดตามองอยู่ตลอดเวลาแม้ตอนหลับ ในตำราโบราณ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและอีสาน ยกย่องหมาสี่ตาว่าเป็นหมาพราน หรือหมาเฝ้าทรัพย์ชั้นยอด คนโบราณเชื่อว่าจุดเหนือตานั้นคือเนตรทิพย์ สุนัขสี่ตามีสัญชาตญาณระวังภัยที่เป็นเลิศ หูไว ตาไว และมีความดุในระดับที่พอดี คือดุกับคนแปลกหน้า แต่รักเจ้าของ เชื่อกันว่าสุนัขลักษณะนี้สามารถมองเห็นวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับได้ หากมีผีสางหรือโจรขโมยย่องเข้ามา หมาสี่ตาจะเห่ากระโชกก่อนใคร ในแง่ของโชคลาภหมาสี่ตาคือสัญลักษณ์ของการเฝ้าแหนหวง ใครที่เก็บเงินไม่อยู่ เงินรั่วไหล มีเรื่องที่ต้องจ่ายตลอดเวลา แนะนำให้หาสุนัขสี่ตามาเลี้ยงครับ จะเป็นหมาไทยหลังอาน หรือหมาพันทางก็ได้ ขอแค่มีจุดสี่ตา โบราณว่ามันจะช่วยอุดรอยรั่วของกระเป๋าเงิน ช่วยเฝ้าบ้าน เฝ้าสมบัติ ไม่ให้ใครมาเบียดเบียน หรือลักขโมยไปได้ นอกจากนี้ในทางจิตวิทยา จุดสีทองเหนือคิ้วทำให้หน้าตาของสุนัขดูมีมิติ มีความน่าเกรงขาม และดูฉลาดเฉลียว เมื่อเจ้าของมองเห็นสุนัขที่ดูตื่นตัวตลอดเวลา ก็จะพลอยมีสติ และมีความรอบคอบในการใช้ชีวิตตามไปด้วยครับ แต่การเฝ้าทรัพย์อย่างเดียวอาจไม่พอ เราต้องการสุนัขที่ช่วยหาทรัพย์เข้าบ้านด้วยใช่ไหมครับ ลักษณะที่ 3 ที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ เกี่ยวข้องกับเท้าของสุนัข เท้าที่เปรียบเสมือนถุงเงินถุงทอง เดินไปไหน เงินก็งอกเงย ลักษณะนั้นคืออะไร ติดตามต่อในตอนที่ 4 ครับ
เรามีหมาเฝ้าทรัพย์อย่างหมาสี่ตาแล้ว ทีนี้มาดูหมาหาทรัพย์กันบ้างครับ ลักษณะนี้สังเกตง่ายมาก มองไปที่เท้าของน้องหมาเลยครับ ลักษณะที่สามนี้เรียกว่าถุงเงินถุงทอง หรือบางตำราเรียกว่า สุนัขสวมถุงเท้า คือสุนัขที่มีสีพื้นลำตัวเป็นสีอะไรก็ได้ มักจะเป็นสีเข้ม แต่ที่ปลายเท้าทั้งสี่ข้างเป็นสีขาว เหมือนกับใส่ถุงเท้าสีขาวเดินอยู่ตลอดเวลา และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น เล็บของสุนัขควรจะมีสีขาวหรือสีใสด้วย จะถือว่าเป็นมงคลเลิศ ทำไมต้องเท้าขาว คนโบราณเปรียบเทียบเท้าของสุนัขเหมือนกับมือของคนทำมาหากิน เท้าสีขาวสะอาดสะอ้าน เปรียบเสมือนการเดินไปเหยียบเงินเหยียบทอง หรือเดินไปที่ไหนก็จะนำความสว่างไสวและความโชคดีไปที่นั่น มีความเชื่อว่าบ้านไหนเลี้ยงสุนัขถุงเงินถุงทอง การค้าขายจะคล่องตัว ลูกค้าจะเข้าร้านไม่ขาดสาย เหมือนกับสุนัขตัวนี้กวักเรียกลูกค้า หรือเดินไปคาบเงินคาบทองมาให้เจ้าของ บางตำนานเล่าว่า สุนัขลักษณะนี้เป็นสุนัขของเศรษฐีในอดีตชาติกลับมาเกิด จึงติดนิสัยรักความสะอาด และนำพาความมั่งคั่งติดตัวมาด้วย แต่มีข้อควรระวังนิดหนึ่งครับ ตามตำราโบราณ ถุงเท้าขาวนี้ควรจะครบทั้งสี่ข้าง หรืออย่างน้อยคู่หน้าหรือคู่หลัง หากมีแค่ข้างเดียวหรือสลับกันไปมา บางตำราอาจมองว่าไม่สมบูรณ์ แต่สำหรับผมไม่ว่าจะขาวกี่ข้าง ถ้าเรารักเขา เขาก็ให้โชคทางใจเราอยู่ดีครับ
นอกจากเท้าขาวแล้วยังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างที่เกี่ยวกับเท้า นั่นคือเดือยหรือนิ้วติ่งที่งอกเกินออกมา ถ้าสุนัขตัวไหนมีเดือยคู่ที่ขาหลังเหมือนไก่ชน โบราณถือว่าสุดยอดครับ เป็นหมาที่มีตบะบารมีสูง ใครเลี้ยงไว้จะมียศถาบรรดาศักดิ์ศัตรูทำร้ายไม่ได้ ผ่านไป3ลักษณะแล้วนะครับนพเก้าสี่ตา ถุงเงินถุงทอง มาถึงลักษณะที่4คราวนี้เป็นเรื่องของสีขนทั้งตัว สีที่คนไทยเชื่อว่าเป็นสีแห่งอำนาจ และสีแห่งแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ สุนัขสีทองแดงจะทรงพลังขนาดไหน ไปชมความงามกันต่อในตอนที่5ครับ หลังจากดูจุดเล็กๆน้อยๆบนตัวสุนัขไปแล้วจากตอนที่4คราวนี้เรามาดูที่ภาพรวมของสีขนกันบ้างครับ ลักษณะที่4คือ สุนัขสีทองแดง หรือสีน้ำตาลแดงเข้มตลอดทั้งตัว ไม่ใช่สีน้ำตาลอ่อนแบบสีสนิมนะครับ แต่เป็นสีแดงเหลือบมันวาวเหมือนแร่ทองแดงบริสุทธิ์ หรือบางตัวอาจจะมีสีแดงเข้มจนเกือบดำเรียกว่าทองแดงเถือก ในสมัยโบราณ สีทองแดงถือเป็นสีมงคล เป็นสีของโลหะธาตุที่มีความแข็งแกร่ง สุนัขสีทองแดงจึงถูกจัดให้เป็นสุนัขที่มีอำนาจและพลังจิตเข้มข้น เชื่อกันว่าเหมาะสำหรับเจ้าของที่เป็นผู้นำหรือคนที่เป็นเจ้าคนนายคน เช่น ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หรือเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องเยอะๆ การเลี้ยงสุนัขสีทองแดงจะช่วยเสริมบารมีให้เจ้าของ ทำให้ลูกน้องยำเกรง คำสั่งมีความศักดิ์สิทธิ์ และศัตรูคู่แข่งไม่กล้ามาต่อแย่ เปรียบเสมือนมีองครักษ์เสื้อแดงคอยคุ้มกันอยู่ข้างกาย แต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานสายปกครองเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้แน่นอนครับ เพราะสีทองแดงยังสื่อถึงความมั่งคั่งในแง่ของทรัพย์สินที่เป็นหลักทรัพย์ เช่น ที่ดิน บ้านช่อง หรือทองคำ การมีสุนัขสีทองแดงเดินอยู่ในบ้าน จึงเหมือนมีก้อนทองเคลื่อนที่ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับที่อยู่อาศัย และมาถึงลักษณะที่ 5 ลักษณะสุดท้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสุนัขไทยโดยเฉพาะ และโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือสุนัขที่มีลายบนหลังหรืออาน แต่ไม่ใช่อานธรรมดา ต้องเป็นอานที่มีลักษณะพิเศษถึงจะเรียกว่ามงคล มันคืออะไร แล้วทำไมถึงช่วยเตือนภัยได้แม่นยำนัก ติดตามได้ในตอนที่ 6 ครับ
เราเดินทางมาถึงลักษณะสุดท้ายที่ 5 แล้วครับ จากตอนที่แล้ว ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของหมาไทย นั่นคือ สุนัขหลังอาน ลักษณะที่ 5 คือ ขนย้อนสรอนบนแผ่นหลัง หรือที่เราเรียกว่าอานนั่นเองครับ แต่การจะมีอานให้เป็นมงคลตามตำราโบราณนั้น ต้องดูรายละเอียดของขวัญและรูปทรงอานด้วย อานที่ถือว่าดีเยี่ยมคือ อานที่สมมาตร สวยงาม เช่น รูปใบโพธิ์รูปดาบ รูปไวโอลิน หรือรูปลูกศร สุนัขที่มีขนย้อนกลับบนหลัง เชื่อกันว่าเป็นสุนัขที่มีสัญชาตญาณการระวังภัยระดับสูง ขนบนหลังของมันเปรียบเสมือนเสาอากาศ ที่คอยรับแรงสั่นสะเทือน เวลาที่มีสิ่งผิดปกติ หรือมีเจตนาร้ายมุ่งตรงมาที่เจ้าของ ขนหลังของมันจะตั้งชันขึ้นทันที เพื่อเป็นการเตือนภัย คนโบราณเชื่อว่าสุนัขหลังอานจะช่วยสะท้อนสิ่งไม่ดีให้กลับไปหาผู้กระทำ ใครคิดร้ายกับเจ้าของบ้านจะแพ้ภัยตัวเอง และยังช่วยเตือนสติเจ้าของ เวลาเจ้าของจะออกจากบ้านไปทำเรื่องเสี่ยงๆ หรือเดินทางไกล ถ้าหมาหลังอานมาขวาง หรือเห่าหอนผิดปกติ โบราณท่านว่าให้เชื่อมัน แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย นอกจากอานแล้วต้องดูขวัญด้วยครับ ขวัญที่มงคลคือขวัญที่อยู่ถูกที่ถูกทาง เช่น ขวัญที่กลางหน้าผาก เสริมปัญญา ขวัญที่ไหล่หน้า เสริมบารมี เหมือนติดยศ ส่วนหมาที่มีขวัญแปลกๆ เช่น ขวัญใต้ท้อง หรือขวัญที่หาง อาจจะต้องพิจารณาเป็นรายตัวไป ทั้ง 5 ลักษณะที่กล่าวมา นพเก้า สี่ตา ถุงเงินถุงทอง ทองแดง หลังอาน คือลักษณะทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่คุณผู้ฟังครับ ยังมีความโชคดีอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้ดูที่หน้าตา แต่ดูที่พฤติกรรมและที่มาที่ไป เคยไหมครับ หมาหลงทางมาหา หรือหมาจรจัดเดินตามเรามาจนถึงบ้าน โบราณท่านว่านั่นคือเทวดามาโปรด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ทำไมหมาหลงถึงให้โชค ติดตามต่อในตอนที่ 7 ครับ เราดูโหงวเฮ้งหมากันไปครบ 5 ข้อแล้ว แต่ถ้าหมาที่บ้านเราไม่มีลักษณะพวกนี้เลยล่ะ หรือถ้าวันดีคืนดีมีหมาแปลกหน้าเดินเข้ามาในบ้าน เราควรทำอย่างไร มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า สัตว์มาหาอย่าไล่ แขกมาไทยอย่าขับ ไทยแปลว่าอิสระหรือผู้มาเยือน สุนัขเป็นสัตว์ที่มีสัมผัสที่ 6 ครับ มันไม่ได้เลือกเจ้าของมั่วๆ ถ้าจู่ๆมีสุนัขจรจัด หรือสุนัขหลงทางเดินตามคุณต้อยๆ หรือเดินเข้ามานอนในโรงกระราชบ้านคุณ แล้วไล่ก็ไม่ไป ขอให้รู้ไว้เถิดครับว่า ดวงของคุณกับเขาสมพงษ์กัน สุนัขหลงที่มาเองถือว่าเป็นลาภลอย โบราณเชื่อว่าเขาอาจจะนำข่าวดีหรือโชคลาภติดตัวมาด้วย หรือเขาอาจจะรู้ว่าบ้านหลังนี้กำลังจะมีเคราะห์ เขาจึงมาขออาศัยเพื่อช่วยรับเคราะห์แทน หรือช่วยปัดเป่าภัยให้ การที่เราเมตตารับเลี้ยง ให้ข้าวให้น้ำ เท่ากับเราได้สร้างทานบารมีครั้งใหญ่ เมื่อเราให้ชีวิต เราย่อมได้ชีวิตกลับคืนมา สังเกตง่ายๆครับ หลายคนที่เก็บหมามาเลี้ยง หรือหมามาออกลูกที่บ้าน มักจะถูกหวยหรือค้าขายดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา นั่นเพราะพลังงานแห่งความกตัญญูของสุนัขมันแรงกล้ามาก เขาไม่มีเงินตอบแทนเรา เขาก็จะตอบแทนด้วยการเฝ้าบ้าน และอวยพรเราด้วยจิตบริสุทธิ์ แต่มีข้อแม้สำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ ถ้าคุณคิดจะเลี้ยงสุนัขมงคล หรือสุนัขหลงเพื่อหวังรวย แต่คุณกลับเลี้ยงทิ้งทิ้งขว้างๆ ให้กินข้าวก้นบาตรที่บูดเน่า หรือเตะตีระบายอารมณ์ ความมงคลนั้นจะกลายเป็นอาถรรพ์ทันที ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แล้วเราควรดูแลหมาให้โชคอย่างไรเพื่อให้ขลังที่สุด ไปดูเคล็ดลับการเลี้ยงดูเพื่อเรียกทรัพย์ในตอนที่ 8 ครับ
เราทราบที่มาของหมาให้โชคแล้ว ตอนนี้มาถึงหัวใจสำคัญครับ มีของดีอยู่กับตัว แต่ถ้าดูแลไม่เป็น ของดีก็เสื่อมได้ สุนัขไม่ใช่วัตถุมงคลที่วางไว้บนหิ้งแล้วจะขลัง แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจ มีความรู้สึก เคล็ดลับการกระตุ้นโชคลาภจากสุนัขคือการเลี้ยงด้วยหัวใจครับ 1. อาหารการกินไม่จำเป็นต้องหรูหรา แต่ต้องอิ่มและสะอาด การให้ข้าวสุนัขคือการให้ทานทุกวัน โบราณว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ถ้าเราดูแลบริวาร สุนัขให้กินอิ่มนอนอุ่น เทวดาฟ้าดินก็จะดูแลเราให้อิ่มหนำสำราญเช่นกัน แต่ถ้าปล่อยให้หมาอดอยาก บ้านนั้นก็จะแห้งแล้ง เงินทองร่อยหรอ 2. วาจา ห้ามสาปแช่งหรือดุด่าสุนัขด้วยถ้อยคำหยาบคายพร่ำเพรื่อ โดยเฉพาะเวลาที่สุนัขเห่าเตือนภัย ถ้าเราไปตะคอกใส่เขา พลังงานการป้องกันจะเสียไป ให้พูดกับเขาดีๆ เหมือนพูดกับลูกหลาน เฝ้าบ้านดีๆนะลูก อย่าเห่านะ เดี๋ยวคนตกใจ พลังเสียงที่อ่อนโยนจะเสริมความผูกพันและทำให้สุนัขเชื่อฟัง 3. การทำบุญร่วมกัน เวลาทำบุญใส่บาตรหรือไหว้เจ้าที่ ให้อุทิศส่วนกุศลให้เทวดารักษาตัวสุนัข หรือเจ้ากรรมนายเวรของสุนัขด้วย เพื่อให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข และมีพลังในการช่วยคุ้มครองเรา ข้อห้ามเด็ดขาด ห้ามตีสุนัขจนเลือดตกยางออก หรือทำร้ายจนพิการ เพราะนั่นคือการตัดโชคด้วยมือตัวเองครับ บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวนของสัตว์ที่ถูกทำร้าย ไม่มีทางที่เงินทองจะไหลเข้าครับ มีแต่ความร้อนรุ่ม จำไว้นะครับ หมาให้โชคไม่ได้ทำงานด้วยเวทมนต์แต่ทำงานด้วยคลื่นความรัก เมื่อเรารักเขา เขารักเรา บรรยากาศในบ้านจะเต็มไปด้วยความสุข และบ้านที่มีความสุข คือบ้านที่ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองได้ดีที่สุด เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราได้เรียนรู้ลักษณะมงคลทั้ง 5 และวิธีเลี้ยงดูไปแล้ว ในตอนจบผมอยากจะฝากข้อคิดที่สำคัญที่สุดที่อยู่เหนือตำราเล่มไหน บทสรุปของความโชคดีที่แท้จริงคืออะไร ติดตามในตอนที่ 9 ครับ เดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะครับ ตลอด 8 ตอนที่ผ่านมา เราค้นหาลักษณะหมามงคลกันอย่างจริงจัง แต่ผมอยากจะบอกความลับสุดท้ายให้คุณทราบ คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าสุนัขที่บ้านคุณจะมีหางดอก มีสี่ตา มีเท้าขาว หรือเป็นแค่หมาพันทางสีมอมแมมที่ไม่มีลักษณะเด่นอะไรเลยตามตำรา ขอให้มั่นใจเถอะครับว่า นั่นคือหมาที่วิเศษที่สุดสำหรับคุณแล้ว ความมงคลที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สีขน แต่อยู่ที่สายตาที่เขามองคุณเวลาคุณกลับถึงบ้าน อยู่ที่ความอบอุ่นเวลาเขาเอาหัวมาหนุนตักคุณ อยู่ที่ความซื่อสัตย์ที่เขาพร้อมจะเอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องคุณ สุนัขทุกตัวบนโลกนี้ล้วนมีภารกิจเดียวกัน คือการสอนให้มนุษย์รู้จักคำว่า รักที่ไม่มีเงื่อนไข
ถ้าคุณมีสุนัขสักตัวที่รักคุณขนาดนี้ คุณคือเศรษฐีแล้วครับ คุณรวยความรัก รวยความจริงใจ รวยความสุข ซึ่งสิ่งเหล่านี้เงินหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ ดังนั้นเลี้ยงเขาให้ดีเถอะครับ กอดเขาให้แน่นๆ ในวันที่เขายังมีลมหายใจ เพราะสำหรับเขา คุณไม่ใช่แค่เจ้าของ แต่คุณคือโลกทั้งใบของเขา ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านและน้องหมาคู่ใจ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และขอให้ความดีที่คุณทำกับเพื่อนร่วมโลกตัวน้อยเหล่านี้ ส่งผลให้บ้านของคุณร่มเย็น และมีเงินทองไหลมาเทมา สมดังคำโบราณไว้จริงๆ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเปิดตำราหมาให้โชคมาด้วยกันตลอด 9 ตอน สำหรับวันนี้รายการของเราขอลาไปก่อน อย่าลืมกลับไปเกาพุงเจ้าตู่ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ